สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะ Isuzu d-max 4 ประตูให้ชมนะคะในคลิปนี้ ราคา 139,000 บาทค่ะทุกท่าน คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไปใช้งานได้สบายค่ะ 139,000 บาท ราคานี้ไม่แรงนะคะสำหรับ Isuzu d-max ปี 06 เครื่อง 3,000 ซีซี เกียร์ออโต้ค่ะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลย ภาษี 67 บอดี้เดิมๆ ไม่มีชนค่ะ เดิมๆ บางๆ นะคะ เครื่องยนต์ดีไม่มีไอค่ะทุกท่าน ห้องเครื่องสวยด้วยนะคะ สภาพตามนี้เลยทีเดียว ภายในกระจกเป็นไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้ง 4 บานค่ะ สะอาดสะอ้าน พวงมาลัยเป็น power นะคะ เบาะสภาพสวยไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ เครื่องเดิมไม่ไอเกียร์เข้าได้ปกตินะคะ ราคาไม่แพง รถอยู่ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับ หรือว่าต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์โดยตรงของตัวท่านค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ